ตื่นเต้นอีหลีค่ะพี่น้องวันนี้เฮาอยู่หน้าร้านที่เฮากำลังสิเปิดก๋วยจับบิวจิต ทุกคนรอคอยใช่ไหมล่ะ นี่ห่างจากฟินครับย่างไป100 ก้าว100 ก้าวกับเมื่ออยู่เลยเนาะห่างจากตะวันแดงไม่ถึง100 ก้าวนะคะ3 ก้าวก็ถึงตะวันแดงนะคะ ชีวิตอย่างพวกเราคนกลางคืนคนกลางคืนนะคะ พวกสายมวลสายจอยสายแบบว่าอยากสดหอนๆเลิกจากตะวันแดงแล้วเลิกจากฟินครับแล้วอยากมาต่อนี่เลยค่ะทำเลนี้สุดยอดมากๆบิวจิตมานี่พามาเบิงค่ะพี่น้องคะตอนนี้เฮ็ดสัญญาเซาเป็นทีเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะลงมา built-in ไม่เกินกลางเดือนตุลาทุกคนได้กินแน่นอนนะคะ หรืออาจจะเป็นต้นเดือนเร็วกว่านั้นนะคะ ทุกคนฟังเลยเด้อค่ะพี่น้องคะก๋วยจับบิวจิตก๋วยจับแบบยวนอุบลราชธานีนะคะ
นี่แหละครับ ถือว่าเป็นอีกกลุ่มเพื่อนศิลปินที่สนิทกันกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เมื่อสาวหมอลำแห่งเมืองดอกบัว อุบลราชธานี บิวจิต ได้มีการเปิดธุรกิจใหม่บนเส้นทางสายบันเทิงยามค่ำคืนของเมืองขอนแก่นนะครับ เส้นนี้ FC สิฮู้ดีครับ อย่างที่บิวจิตเพิ่นบอกครับ มีทั้งผับชื่อดังบ่ว่าจะเป็นทั้งฟินคลับ รวมถึงตะวันแดงนะครับ เป็นเส้นทางเส้นธุรกิจยามค่ำคืนครับ สาวศิลปินมากความสามารถอย่างบิวจิต ตามที่เพิ่นบอกครับ ชีวิตคนทำมาหากินกลางคืนนะครับ มันต้องมีธุรกิจเสริมนะครับ จะหวังอยู่หม่องเดียวบ่ได้ ทุกคนนะครับ ต้องมีธุรกิจเสริมกันแทบทุกคนนะครับ ยกตัวอย่างครับ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮานี่ล่ะครับบ่ว่าจะเป็นร้านฟินคลับบ่ว่าจะเป็นคาเฟ่บ่ว่าจะเป็นขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงบอสบอยศิริชัยครับ เพิ่นมีธุรกิจอยู่ในเครืออย่างมากมายนะครับ บอสบอยศิริชัยนี่เพิ่นมีฮอดโรงแรม มีผลิตภัณฑ์ มีร้านอาหาร มีคาเฟ่คือกันครับ เห็นบ่ครับ คนเฮาอย่างที่คำโบราณเพิ่นบอกไว้ครับ อาชีพเต้นกินรำกินใส่ความสามารถของเจ้าของนะครับ มันมีวันเวลาของมัน มันมีขึ้นมีลงนะครับ ฉะนั้นแล้วในช่วงที่กำลังมีชื่อมีเสียง การจับธุรกิจเสริมนะครับ อย่างที่หลายๆคนเฮ็ดนั่นก็เป็นอีกทางออกทางหนึ่งนะครับในการต่อยอดโดยนำเอาความสามารถและก็ชื่อเสียงของเจ้าของเนี่ยครับมาเปิดธุรกิจต่างๆนะครับศิลปินหลายๆคนนะครับ ผู้นำ ทีมงานหมอลำหลายคณะ ต่างกับมีธุรกิจ อยู่ในมือเป็นของตัวเองนะครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเมื่อ ศิลปินสาว จากเมืองอุบลราชธานีบิวจิตนะครับเพิ่นได้มีการเปิดร้านก๋วยจั๊บเอาสิ่งที่มันเป็นชื่อเป็นเสียงของเมืองอุบลนี่แหละครับ จังหวัดอุบล จังหวัดบ้านเกิดของผมนี่แหละครับนะครับได้ขึ้นชื่อว่า มีก๋วยจั๊บญวนมีก๋วยจั๊บเมืองอุบลเส้นแซ่บๆมื้อนี้ บิวจิต เพิ่นไปเปิดร้านก๋วยจั๊บอยู่บนเส้นทางสายธุรกิจทั้งเส้นเลยนะครับอย่างที่เพิ่นบอกครับมีทั้งร้านฟินคลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มี ตะวันแดงและก็หลายๆร้านอยู่ในเส้นทางเส้นนั้นนะครับมื้อนี้เพิ่นตัดสินใจลงมาเฮ็ดธุรกิจใกล้ๆกันกับร้านเพื่อนฝูงน้องพี่ในวงการนำกัน ผู้ใดอยู่ใกล้ เพิ่นเบ้าไว้แล้วครับอาจจะเปิดเร็วๆนี้ต้นเดือนตุลาก็เป็นไปได้หรือช้าสุดเป็นกลางเดือนนะครับก็เลยนำเสนอนะครับธุรกิจของบิวจิตเพิ่นผู้ใดอยู่ใกล้ไปอุดหนุนไปซอยกันให้กำลังใจ support กันครับไปเมืองความสามารถไปเมืองการทำงาน อีกธุรกิจหนึ่งนอกจากการเป็นศิลปินหมอหลอกหมอลำแล้วนี่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เพิ่นนะครับอาศัยการมีชื่อมีเสียงของเพิ่นนี่ละมาเปิดธุรกิจร้านอาหารร้านก๋วยจั๊บบิวจิต เส้นแซ่บๆเหนียวนุ่มเส้นก๋วยจั๊บเมืองบนนี่อย่างที่ผมบอกครับขึ้นชื่ออยู่แล้วครับผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจกันนะครับไปอุดหนุนกันผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสาร แวดวงนะครับวงการหมอลำโดยเฉพาะกลุ่มเพื่อน นะครับมิตรสหายกัลยาณมิตรของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยครับก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ FC ได้รับชมรับฟังกันประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับที่ชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ